วันหยุดทั้งทีเราต้องหาที่เที่ยวที่เด็ดๆแล้ว ที่นี่อยู่ไม่ไกลจากกทมเลยนะ อยู่แค่บางพระนี่เอง และตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่บางพระเรือ ณ ห้วยท่าไทร อยู่อำเภอบางพระ จังหวัดชลบุรี เป็นคาเฟ่ที่ร่มรื่น มีต้นไม้และมีลำธาร เหมาะแก่กับการพักผ่อนในวันหยุดมากๆเลย มีอาหาร เครื่องดื่ม ขนม หลากหลายเมนูให้เราเลือกสั่งเลือกซื้อได้เลยค่ะ และที่สำคัญราคาไม่แพงเลยนะ เมนูที่ทุกคนเห็นจะเป็นแค่คร่าวๆนะคะ ยังมีอีกเยอะเลย และที่นี่นะคะยังเป็น Pet Friendly อีกด้วย น้องกาโวชอบใจใหญ่เลย วิ่งทั่วเลยค่ะ อ๋อ แต่อย่าลืมนะคะ ดูแลทำความสะอาดให้ร้านด้วย และที่นี่ยังมีมุมของฝาก ทางร้านมีที่นั่งเยอะมากๆ มีทั้งบนบก ทั้งในร้าน ทั้งลำธารนะคะ สามารถเอาเท้าแช่จุ่มน้ำฟินๆได้เลยจ้า วันที่เราไปคนเยอะมากๆ ไม่ได้ไปนั่งเอาเท้าจุ่มน้ำเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไร มาที่นี่ รู้สึกสดชื่นหายใจเต็มปอดมาก สำหรับใครที่กำลังหาคาเฟ่แนวนี้อยู่ที่นั่งสบายๆ ชิลๆ มี Wi-Fi ให้เล่น ดูนกชมไม้ระหว่างรออาหาร อยู่ไม่ไกลจากกทม เราแนะนำที่นี่เลยค่ะ มาเที่ยวกันนะ บ๊ายบาย